สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 24 มกราคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านที่ผมหายหน้าไปหลายวันโดยไม่ได้มีการบอกกล่าวกันก่อนนะครับ เนื่องจากผมได้เดินทางขึ้นเขาเราไม่คิดว่ามันจะไม่มีอินเทอร์เน็ตสำหรับการใช้ทำงานถึงขนาดนี้ จึงไม่ได้เตรียมตัวให้ดีไปก่อนทำให้คลิปขาดตอนไป 2 วันเต็มๆ แต่ในตอนนี้กลับมาประจำการได้ตามปกติแล้วครับ ทั้งนี้ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวแรกของเราในวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาสรุปผลการแข่งขันของทีมเราเมื่อคืนที่ผ่านมากันพอสังเขปเมื่อทีมของเรายกพลบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สปาร์ค เวอร์กิลฟานไดพังประตูขึ้นนำให้กับทีมก่อนจะเป็นอเล็กซ์ อ็อกเลดเชมเบอร์เลนที่มายิงลูกทิ้งห่างแต่ในครึ่งเวลาหลังเจ้าบ้านก็ได้ออสซอนเอดูอาร์ตีไข่แตกได้สำเร็จแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นฟาบินโยมากดลูกจุดโทษก่อนหมดเวลาเพียงนาทีเดียวพาทีมคว้าชัยชนะ3-1 ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มอีก 3 คะแนนไล่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือ 9 แต้มแต่ลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดซึ่งหมายความว่าหากสามารถชนะในเกมนัดตกค้างกับทางลีดส์ยูไนเต็ดได้ก็จะบีบช่องว่างลงมาเหลือเพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้นเรียกได้ว่ากลับมามีลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ถึงจังหวะที่กลายมาเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา นั่นคือจังหวะที่เดียโกโชตาวิ่งไปชนกับทางบิเซนเต้กูเอตาจนกระทั่งทีมงาน VAR ต้องเรียกทางเควินเฟรนผู้ตัดสินเข้ามาชมภาพช้าที่ข้างสนามก่อนจะชี้ให้เป็นลูกจุดโทษจนกลายมาเป็นประตูปิดกล่องให้กับทีม แม้ว่าจะมีกูรูหลายท่านที่ออกมาแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปบางก็ว่าลิเวอร์พูลของเราไม่สมควรจะได้ลูกจุดโทษแต่ทางเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ยังมั่นใจในการทำหน้าที่ของกรรมการและทีมงาน VAR ที่เช็คย้ำเพื่อความแน่ใจไปแล้ว ผมยังไม่ได้กลับไปดูจังหวะนั้นเลยนะ คล็อปกล่าวให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวหลังเกม เดียโก้โชต้าเองก็คิดว่ามันเป็นจุดโทษและส่วนตัวแล้วผมก็มองเห็นเช่นนั้นในสนาม ทีมงาน VAR เองก็มองว่ามันคือลูกจุดโทษและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผู้ตัดสินถึงต้องออกมาดูที่จอที่ข้างสนามดังนั้นผมก็ไม่มั่นใจว่าเรากำลังมาคุยถึงเรื่องอะไรกันแน่ อย่างไรก็ตามคล็อปก็ยังได้ถูกสอบถามต่อไปถึงฟอร์มการเล่นของทีมที่ drop ลงไปอย่างชัดเจนในครึ่งเวลาหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังถูกประตูตีไข่แตกซึ่งเขาก็ไม่มีคำอธิบายในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วง 35 นาทีแรกเราเล่นกันได้สุดยอดมากคล็อปกล่าวต่อ มันเป็นบางช่วงที่เราอาจจะเล่นได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เลยนะนั่นคือแนวทางที่เราต้องการจะเล่นและหากใครมีคำอธิบายที่เหมาะสมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังผ่านช่วง 35 นาทีแรกไปแล้วพวกเขาน่าจะกลายมาเป็นมหาเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืนเลย เราผ่อนเกมลงไปเยอะหลังนำห่าง2ลูกและผ่านสัปดาห์ที่หนักมากๆมาแต่คำถามก็คือเราต้องการที่จะไปพักเบรกในสนามอย่างนั้นหรือไม่ผมไม่คิดว่านั่นจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้หรอกนะ ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปกันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของเขาต่อเนื่องกันไปเลยถึงการเสียนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติในช่วงสำคัญของฤดูกาล เมื่อลิเวอร์พูลยังคงไร้พ่ายในช่วงที่นาบีเกอีตาโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นอยู่ในเวลานี้ นั่นทำให้นักข่าวจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรได้นำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามกับคล็อปหลังบุกคว้าชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อคืนที่ผ่านมา คุณพูดถูกแล้วนะว่าเราสามารถทำมันได้โดยที่ไม่มีพวกเขาแต่นั่นก็ทำให้เราต้องเจอกับงานที่ยากมากๆเหมือนกัน คล็อปตอบ หากคุณต้องการคุณก็จำเป็นจะต้องสร้างแนวทางการเล่นฟุตบอลแบบใหม่ขึ้นมาในเมื่อคุณไม่สามารถจะเล่นได้โดยใช้ความเร็วของตัวริมเส้นเหมือนตอนที่มีซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ หากคุณไม่มีพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในทีมของคุณ คุณก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงแนวทางการเล่นในการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายเหล่านั้นของคู่แข่งและลูกทีมของผมก็เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆมันเป็นอีกครั้งที่อเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนทำประตูได้และเป็นประตูที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเสียด้วยเดียโก้โชต้าเองก็ไม่ยอมแพ้ในหลายๆสถานการณ์ ความขยันของบ๊อบบี้เฟอร์เมโนก็ไม่เป็นสองรองใครทั้งนั้นลูกทีมของผมเล่นกันได้อย่างเหมาะสมแล้วและนั่นก็ทำให้ผมยิ่งกว่าพอใจกับผลงานของพวกเขาเหล่านั้น มาฟังความคิดเห็นจากผู้จัดการทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความคิดเห็นของทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีมคนสำคัญของเรากันบ้าง ทั้งนี้นอกจากผู้ทำประตู 3 คน ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์ อเล็กซ์ อ็อกเลดเชมเบอร์เลน และฟาบินโย ที่ต่างก็มีชื่อขึ้น scoreboard ช่วยให้ทีมคว้า 3 คะแนนสุดสำคัญแล้ว อีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้ ก็คืออลิสซอน เบ็คเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเรานั่นเอง ที่โชว์ลูก super save สวยๆ หลายครั้ง จนทีมคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันลูกยิงแบบระยะเผาขนของออสซอนเอดูอาร์ในครึ่งเวลาหลัง หรือแม้กระทั่งจังหวะลูกยิงตามน้ำของมิเชลโอลิเซ่ตอนท้ายเกมที่เขาก็ถอยไปปัดเอาไว้ได้ทันอีก นั่นทำให้หลังเกมดังกล่าว นักข่าวก็ได้นำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นของเฮนเดอร์สันถึงผลงานของอาริซอนที่ยอดเยี่ยมจนเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดแจ้งจากเกมที่เซลเฮิร์สปาร์ค เขาเล่นได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะเฮนเดอร์สันกล่าว แต่ด้วยความสัตย์จริงเลย เขาก็เล่นแบบนั้นได้มาอยู่เสมออยู่แล้ว คุณสามารถเชื่อมือของเขาได้เลย จากลูกป้องกันประตูหลายต่อหลายครั้งของเขา เขาทำให้มันดูเป็นงานง่ายไปเลย แต่มันก็มีอยู่2จังหวะที่กลายมาเป็นช่วงสำคัญของเกม ตอนครึ่งเวลาหลังของการแข่งขัน เขาเป็นคนช่วยเราเอาไว้ และทำให้เรายังคงอยู่ในเกม ดังนั้นมันคือฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขา และท้ายที่สุดเขาก็ช่วยให้เราคว้า3คะแนนมาครองได้สำเร็จอีกด้วย หลังจากฟังความคิดเห็นของจอร์แดน เฮนเดอร์สันเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของอลิสซอน เบ็คเกอร์กันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูสิ่งที่มือกาวชาวบราซิเลียนได้พูดกับทางเยอร์เก้น คล็อปหลังเกมกันบ้าง ทั้งนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาได้เข้าไปพูดคุยกับอาริซอนหลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการ เพื่อขอบคุณผลงานที่สุดยอดของเจ้าตัวในเกมนัดนี้ ผมได้บอกกับเขาในตอนนี้ว่าขอขอบคุณสำหรับการเซฟอยู่แนวรับสุดท้ายให้กับเราอีกครั้งหนึ่งแล้ว คล็อปกล่าวให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ อาริซอนเองก็ได้ตอบกลับมาว่านั่นคือหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ ดังนั้นแน่นอนเลยว่ามันมีส่วนช่วยได้มากกับการที่เรามีผู้รักษาประตูระดับโลกอยู่หลังแนวรับของเรา ไม่เพียงเท่านั้น คล็อปยังได้ยอมรับอีกว่าเกมรับของทีมหลุดฟอร์มไป โดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังทำให้อลิซอนเองต้องเจอกับงานชุก แต่ก็ยังดีที่พวกเขาสามารถเอาตัวรอดมาได้ แนวรับสุดท้ายของเราในเกมนัดนี้ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงเล็กน้อย ในครึ่งเวลาหลังเกมรับของเราไม่แน่น แนวรับชั้นแรกดันสูงจนเกินไป และตำแหน่งก็ไม่เหมาะสม คล็อปกล่าวต่อ เราขึ้นไปเล่นกันสูง และดักล้ำหน้าพวกเขาไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่านั่นคือความผิดพลาดของเรา นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าในครึ่งเวลาหลังนั้น เราเล่นกันไม่ได้รัดกุมมากพอ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูทัศนะของแกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ออกมายอมรับโดยตรงเลยว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ที่ทางลิเวอร์พูลยังมีโอกาสแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มันสามารถเกิดขึ้นได้นะลิเวอร์พูลสามารถทำมันได้หากพวกเขารักษา11ผู้เล่นตัวจริงที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาเอาไว้ด้วยกันได้เนวิลกล่าว หากได้ซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์กลับมาพวกเขาจะติดปีกเลยนะในตอนนี้พวกเขาก็ทำได้ดีตอนที่ขาด2ผู้เล่นตัวหลักไปเสียด้วยซ้ำจุดเล็กๆเหล่านี้จะกลายมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา เซาท์แฮมป์ตันแบ่งแต้มกับซิตี้มาได้ซิตี้อาจจะเป็นเหมือนเครื่องจักรซึ่งคุณไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะผิดพลาดมากมายแต่พวกเขาก็ทำพลาดได้ ดังนั้นลิเวอร์พูลและเชลซีจะต้องมีความเชื่อมั่น ด้วยความสัตย์จริงเลยผมไม่ได้ผิดหวังกับลิเวอร์พูลเพราะผมคิดว่าพวกเขาจะต้องไล่กวดซิตี้แบบเต็มที่อยู่ตลอดเพราะพวกเขาไม่ได้มีทีมเหมือนอย่างซิตี้แต่ผมคิดว่าเชลซีมีทีมแบบนั้นและผมก็คาดว่ามันจะใกล้เคียงกว่านี้ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะถูกทิ้งห่างไปไกลเมื่อ5 สัปดาห์ก่อนเราคาดว่ามันจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างม้า3ตัว จากนั้นเราก็คิดว่าซิตี้น่าจะได้แชมป์ผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นการแข่งขันกันระหว่างม้า3ตัวในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการที่เชลซีและลิเวอร์พูลชนะส่วนซิตี้เสมอ แต่ผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นการทิ้งห่างออกไปหรือการคว้าแชมป์โดยทิ้งห่างถึง20คะแนนของซิตี้แบบที่เราได้เห็นกันในบางครั้งนั่นไม่น่าจะเกิดขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเราแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ